การเสียสละอะไรก็ไม่เท่ากับการเสียสละแรงกาย มันชัดไง การเสียสละวัตถุ วัตถุนี่มันไม่ใช่ของเราแท้ๆบางทีเราไปเอาของคนอื่นมาเสียสละบางทีเรา หลอกคนอื่นมาเสียสละบางทีเราไปโกงคนอื่นมาเสียสละอีกด้วยซ้ำ มันยิ่งซับซ้อน แต่เสียแรงกายเนี่ยแรงงานที่ออกทางกายกรรมวจีกรรมของเราพอ ชัดๆเนี่ย มันของเราแท้ๆกรรมเป็นของของตนเลย ตัวนี้แหละมาจนแล้วเราไม่มีวัตถุ จะจ่าย มาทำงานแล้วนี่เราเสียสละทั้งนั้นเลย สร้างขึ้นมาเราไม่ได้ยึดเป็นของเราเราก็สละ แล้วก็อาศัยกินอาศัยใช้ในนี้ซึ่งมันก็เป็น สิ่งที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราเองมันก็ไม่ได้เป็นไรหรือแม้โดยตรง โดยอ้อมกับพวกเราเนี่ย คนนั้นทำคนนี้แทนคนนี้คนนี้ทำหน้าที่นี้นี่นี่อันนี้มันเป็นลักษณะของพฤติกรรมสังคม ก็ถูกต้องแล้วเราก็มีสัดส่วนสาธารณโภคีต่างคนต่างแบ่งแจกกันทำงานคนละหน้าที่ ซึ่งมันก็ อาศัยกันไปเพราะการเสียสละแรงกาย ทางกายกรรมโดยตรงเนี่ยออกแรงเลยนี่เหงื่อไหลใครย้อยลงมือเลยนี่บางทีมือโอ้โหพองเลย เหน็ดเหนื่อยเหงื่อตกจริงๆเลย ยิ่งกว่าวาจา กายกรรมเนี่ยยิ่งกว่าวาจาอันนี้แหละเป็นของแท้ เป็นงานที่ได้ราคาสูงมากโดยสัจจะ โดยไม่มีต้องใครมาจ่ายเงินหรอกไม่จ่ายค่าตัวหรอก แต่แรงงานที่มันจะมีราคาแพงก็คือหนึ่ง แรงงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุปัจจัยของชีวิต ยิ่งยิ่ง นะสอง ขาดแคลนในสังคมนั้นๆ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าทำถูกต้อง นะ เป็นปัจจัยสำคัญ ขาดแคลน นะ แล้วคนก็อยู่ในสภาพที่ ควรช่วย อยู่ในสถานะที่ควรช่วย เดือดร้อน หรือจะเป็นจะตายก่อนก็ต้องให้เขาก่อน อ่อนแอกว่า สมรรถนะน้อยกว่า หรือว่าแก่มากแล้วทำไม่ไหวอะไรหลายอย่างเหตุปัจจัย สรุปแล้วก็คือเสียสละในสิ่งที่ควร กับคนที่ควร กับกาละที่ควร